นะครับเอายกตัวอย่างเนาะผมไม่รู้จะยกอย่างใครยกตัวอย่างผมนี่แหละเมื่อก่อนผมก็เป็นเจ้าแห่งความปรุงแต่งเจ้าแห่งความคิดคิดเรื่องทางเพศคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เวลากระทบอะไรปุ๊บมันก็จะปรุงอยู่นั่นแหละหาทางออกไม่เจอ มันก็ทุกข์อะครับ ทุกข์วิตกกังวลนอนกระสับกระส่ายสูญเสียพลัดพรากอะไรอย่างเงี้ยนะผิดหวังเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยทุกข์ พอเราหันมาปฏิบัติธรรมตามแนวทางของที่พระเจ้าท่านสอนคือรักษาศีลเจริญสมาธิฝึกฝนปัญญาไปเรื่อยๆฟังธรรมะไปเรื่อยๆเนี่ย พอจิตมันเริ่มมีกำลัง พอพออินทรีย์มันเริ่มแก่กล้าเนี่ย เวลามันมันเจอความทุกข์หรือว่าเจอเหตุทำให้เกิดทุกข์เนี่ย เวลาเราเราเข้าไปเสวยอารมณ์ไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะมันจะสั้นลง จากข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีเงี้ยมันจะมันจะแคบลงเหลือเดือนนึงเหลือ เอ่อไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ สัมผัสพอพอรู้ว่าจะเป็นทุกข์แล้วก็วาง วางก็คือการไม่ไม่ปรุงแต่งเนี่ยการการวางปล่อยวางหมายถึงเราหยุดปรุงแต่ง หยุดปรุงแต่งเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์นี่แหละก็เรียกว่าปล่อยวางนะครับ คือ ถ้ากำลังเราถึงแล้วมันจะวางได้แต่ถ้าเกิดกำลังเราไม่ถึง มันวางไม่ได้นะครับผมบอกก่อน <laughs> มันมันเหมือนแมงวันตอมขี้เลยผมบอกว่านะ เราเราเราเจอแมงวันมันชอบตอมขี้ไง นะครับมันจะมันจะตอมอยู่นั่นแหละมันจะคิดนักคิดปรุงแต่งอยู่ในใจคิดแต่เรื่องที่เราเราเป็นทุกข์อ่ะถ้าเรากำลังจิตสติเราไม่ถึงนะมันวางไม่ได้เพราะนั้น สำคัญคือเราต้องฝึกนะครับฝึกพัฒนาสติให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอ พอสติเรามีกำลังมากๆเนี่ย มันทำให้จิตจิตเราเนี่ย ถ้าเกิดสติเราแข็งแกร่งนะจิตเราจะมีกำลัง พอมีกำลังมากปุ๊บมันมันจะคิดปุ๊บมันจะวางเลย ผมอะ ตอนนี้อยู่กับแม่เนาะสองคนเนี่ย เวลาไม่เข้าใจกันเวลางอนกันเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นข้ามวันข้ามหลายวันเลยบางทีคิดน้อยใจนู่นนี่นั่นแม่ก็น้อยใจบางทีถึงก็ร้องไห้อย่างเงี้ย มันกระทบกันไง <laughs> ก็ พอพอเราเราปฏิบัติไปเนี่ย สังเกตเห็นเลยว่าหลังๆเนี่ยก็คือกระทบปุ๊บมันก็เสวยอารมณ์นะคืองอนอะไรเงี้ยแป๊บหนึ่งก็วางวางปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่ผมก็เหมือนกันแม่ผมดูลมหายใจเนี่ยนอนนอนปฏิบัติธรรมหรือว่าทำอะไรอยู่ท่านแกก็รู้ตัวมีสติระลึกรู้สึกตัว เอ่อ ดูลมหายใจทำอานาปานสติเนี่ยพอจิตมันมีกำลังเนี่ยแกก็วางได้เหมือนผมเลย คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นงอนอะไรกันเงี้ยแล้วก็ สำคัญคือตอนที่มันกระทบกันเนี่ยอย่าไปอย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปพูดอะไรกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันระเบิด ผมผมเจอผมเนี่ยมีประสบการณ์ส่วนตัวผมว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมันสุดยอดที่สุดแล้วครับ คือมันแก้ปัญหาทางใจเราได้มันทำให้เราวิตกกังวลน้อยลง ทำให้เราเป็นทุกข์น้อยลงเราไม่พูดถึงหลังจากตายแล้วนะตายแล้วมันจะเป็นไงเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่เคยตาย <laughs> นะครับแต่ว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดภาวะของการหยุดปรุงแต่งในในปัจจุบันเรานี่แหละ ให้มันปรุงแต่งน้อยๆนะครับมันจะคิดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าเอาตัวกูของกูเข้าไปบวกนะครับเราปฏิบัติแค่นี้พอแล้วนะครับ เราเรามีเวลามีเหตุปัจจัยเราก็มาทำบุญอย่างเงี้ยมาทำบุญที่วัดเนี้ยเพื่อสะสมประสบการณ์เพื่อสะสมอนุสัยให้จิตมัน มันมันเกิดการอะไรเรียกให้ทานนะทานศีลภาวนาเนี่ยคืออริยมรรค นะอริยทรัพย์นะครับเป็นทรัพย์ภายใน ต้องทำเอาเองต้องสะสมเอาเอง พอมันสะสมพวกนี้มากๆเนี่ยเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์เนี่ย มันจะเดิน ตรงไปหาความพ้นทุกข์เลยนะครับไม่มีทางอ้อม นะครับมีแต่ทางตรงทางลัดก็ไม่มี ต้องทำแบบสะสม เพียรสร้างเหตุผลแล้วแต่สภาวะธรรมได้มากได้น้อยไม่เป็นไรขอได้ทำได้ทำกว่าผมจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ระยะเวลา สั้นๆเลยนะครับทำทั้งชีวิตเลย มันเป็นของมันเองมันค่อยสะสมของมัน คือถ้าเราเราเดินบนเส้นทางอย่างนี้มันจะดึงไปหาครูบาอาจารย์ ดึงไปหากัลยาณมิตรจิตมันจะมันจะหมกมุ่นหรือว่ามันจะยึดติดอยู่กับศีลสมาธิปัญญาเลย เป็นทางที่เราจะต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นการการการปฏิบัติธรรมเดินบนเส้นทางความพ้นทุกข์เนี่ย ยิ่งทำ ยิ่งมีประสบการณ์ มันก็ค่อยละบาปออก ทีละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆนะครับมันจะอยู่ในศีลโดยอัตโนมัติ automatic เราจะไม่ทำบาปทั้งปวงนะครับ ถ้าจะทำมันก็ทำแต่น้อย ถ้าไม่ถ้าถ้าแบบแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสติรักษาจิตเนี่ยฮะไม่ให้ไม่ให้ทำบาป แล้วมันก็จะทำแต่กุศลคุณงามความดี ผม